สมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตัดฟักทองน้ำเต้านะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำอาหารนะครับ เนี่ย ผมนะครับเห็นไหมครับ สีเขาเทาเห็นไหมครับเนี่ยมีเทาตั้งแต่ก้นเลยนะครับ ไปถึงหัวเลยนะครับ แล้วก็ทั้งลูกนะครับ อย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะครับนะ เนี่ยครับผมใช้ตะกร้านะครับ เข่งขนมจีนนะครับ ใส่ฟางหญ้าแห้งรองไว้นะครับ ไม่ให้ผิวเขาโดนกับหิน นะครับ จะได้ จะได้ไม่ถลอกแล้วก็ไม่เน่านะครับนี่เราตัดได้เลยนะครับ ตัดไว้คั่วไปหน่อยนะครับเผื่อเรายังทำเออเรายังไม่ได้ทำพรุ่งนี้อะไรเงี้ย นะครับ เนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อน คั่วยาวๆอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้ได้หลายวันเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้เขายังโดนขอบตะกร้ายังเป็นรอยไหมครับเนี่ย โดนขอบตะกร้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตัด ลูกต่อไปนะครับ เพราะว่าต้นเขานะครับ เถาเขาเนี่ยเริ่มโรยแล้วนะครับนะ นะครับ เถาเขาเริ่มโรยแล้ว เดี๋ยวเราต้องโละเถาเขาแล้วนะครับ นี่ครับลูกนี้ก็เถาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยรูปเนี้ยเถา ทั้งลูกแล้วนะครับ เนี่ยครับเถา นี่ผมก็ดูแบบว่า ดูแบบกับฟักทองทั่วไปนะครับ ผมก็เอาประมาณนี้นะครับ ตัดได้เลยครับ นี่ครับ โหลูกนี้ใหญ่หน่อยนะครับ เถาทั้งลูกเลยเห็นไหมครับ นี่สวยงาม ฟักทองน้ำเต้า นะครับ อ่าเราไปตัดลูกต่อไป ก็ตรงนี้ก็ปลูกเอาไว้หลังนะครับ ที่ ทำครัวนะครับ เป็นที่ล้างชาม ก็เม็ดเขาก็โยนโยนไว้มั่งอะไรแต่ผลนี้ผมไม่ได้ลองนะครับ เนี่ย ครับ แต่ก็เทาแล้วนะครับ เนี่ยเทาหมดแล้ว แต่ลูกไม่โตนะครับ ลูกประมาณนี้ นี่ครับ ตัดเลย เอาเห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าผิวเขาเนี่ยโดนกับ หินนะครับเห็นไหม เขาจะมีรอยเนี่ยครับ มีรอยเจาะเข้าไปเห็นไหมครับพอมันถลอกปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะมีมีรอย ตัวอะไรเจาะเข้าไปได้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ ผิวจะไม่สวยอย่างนี้นะครับ พยายามหาเข่งนะครับ เอาหญ้าเอาฟางรองเขาสักหน่อยนี่ครับผลนี้ก็เหมือนกัน นี่ผมก็ไม่ได้ลองพอดีมันอยู่ด้านในนะครับยังไม่รู้เป็นหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวตัดก่อนนะครับ ตัดก่อน ได้สี่ลูกนะครับ ต้นหนึ่ง อู้ นี่ครับเนี่ยสี่ลูกต้นหนึ่ง ลูกนี้ไม่เป็นนะครับ แต่ก็เท่าทั้งลูกแล้วนะครับ อย่างเงี้ย นะครับ ก็ถือว่านะครับ แก่ได้ที่แล้วนะครับ แก่ได้ที่แล้ว นี่ครับ สี่ลูกครับ โอ้โห เป็นไงครับ สวยงามได้ที่แล้วนะ มีใหญ่หนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อมมาหนึ่ง นะครับ แล้วก็ กลมหนึ่งนะครับสี่ลูกต้น ต้นเดียวนะครับ เนี่ยต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวเถาเดียวเดี๋ยวผมก็ต้องรื้อเถาเขาเลย แล้วเราก็หว่านโรยเม็ดไว้ใหม่นะครับ ปลูกเขาใหม่ ว่าสังเกตจากเถาก็ได้นะครับ ถ้าอายุเราไม่ได้จดเนี่ยเถาเขาจะโรยอย่างเงี้ยอายุเขาจะได้แล้วนะครับ แล้วก็ดูสีที่ผลเขา ฟักทองน้ำเต้าเคยทานแล้วนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ เคยซื้อมาทานแล้วก็เอาเม็ดเขา นะครับ มาปลูกนะครับ แต่ของเราเนี่ยปลอดสารเคมีของผมเนี่ยปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้ฉีด เดี๋ยวจะลองดูว่าอร่อยกว่าเขาไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ แจ้งนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับฟักทองน้ำเต้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ